สวัสดีครับผมช่วงนี้ก็เป็นภาวะที่ดินแห้ง นะครับความชื้นหายไปอย่างรวดเร็ว หลายสวนหลายท่านที่ทำเกษตรเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องมองหา อุปกรณ์การวางระบบน้ำนะครับหรือถ้ามีการวางระบบน้ำอยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องดำเนินการซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดเสียหายนะครับซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้นำเสนอเรื่องการเลือกท่อ พี อี เลือกอย่างไรให้ใช้ได้ทนทานนานหลายปีคลิปนี้ก็จะมา แชร์มานำเสนอวิธีการเลือกวาล์ว ทานตะวันสำหรับ สวมใส่กับท่อ พี อี นะครับซึ่งเป็นวาล์วที่ผมใช้มาหลายปีก็ยอมรับว่าทนทาน ยังใช้งานได้เหมือนเดิมครับผ่านมา ห้า ปีกว่าตากแดดตากฝนตากลมเปิดปิดอยู่ตลอดก็ยังเปิดง่าย ใช้งานได้นานคล่องลื่นไหลดีครับวาล์วหลักๆที่ผมเลือกใช้จะเป็นวาล์ว ยี่สิบ มิลนะครับเขาเรียกว่าวาล์วทานตะวันสวมท่อ พี อี ขนาด ยี่สิบ มิลซึ่งก็มีหลายแบบนะครับอย่างที่ผมเลือกใช้เนี่ย ระหว่าง หนึ่ง กับ สอง ผมก็ใช้มาหลายปีแต่ตัวไหนดีที่สุดเฉลยเลยก็แล้วกัน วาล์วตัวที่หนึ่งครับเป็นวาล์วแบบตัวปิดมันจะโค้งๆนิดนึงนะครับ วาล์วลักษณะนี้ปิดเปิดง่ายแล้วก็พลาสติกตัวนี้มีความแข็งแรงนะครับ ซึ่งหากเปรียบเทียบกับตัวที่สองก็ปิดเปิดได้สะดวกเหมือนกันแต่เวลาเราตัดหญ้าไปเนี่ยมันอาจจะโดนแง่งหักนะครับพลาสติกตัวนี้ซึ่งผมก็เคยใช้มาระยะหนึ่งนะครับแต่พักหลังเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นวาล์วแบบตัวปิดเปิดเนี่ยมันจะเป็นโค้งๆแบบนี้มันจะปิดเปิดง่ายแล้วก็เวลาเราตัดหญ้าเนี่ยมันจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีมุมที่หลบอยู่นะ ตัวนี้ใช้มา สี่ห้า ปีนะครับยังใช้ได้เหมือนเดิมเลย ตัวนี้สั่งออนไลน์นะครับซึ่งหากเปรียบเทียบกับวาล์วที่ผมเพิ่งเลิกใช้ไปกำลังจะรื้อนะครับตัวนี้เลย ตัวนี้ลองนึกภาพถ้าซื้อใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นตัวเปิดปิดสีแดงนะครับ ตัวตัวฐานตัวตัววาล์วเนี่ยจะเป็นสีเหมือนท่อ พี วี ซี เลยตัวนี้ราคาถูกมากเมื่อก่อนผมซื้อมาใช้นะครับก็ฝังดินไว้แต่เดี๋ยวนี้เปิดปิดไม่ได้แล้วต้องใช้คีมมาเปิดปิดแทนตัวนี้เมื่อก่อนผมจำได้ว่าซื้อมาตัวละสิบบาทก็ใช้มาภายในปีสองปีเนี่ยก็เปราะหมดแล้วครับพลาสติก ตัวปิดเปิดเนี่ยปิดไม่ได้แล้วอันนี้ยังไม่มีเวลาเปลี่ยนก็เลยใช้ครีมเปิดปิดไปก่อนหลังจบคลิปนี้ของมาก็จะทำการเปลี่ยนทั้งหมดสรุปโดยส่วนตัวนะครับวาล์วที่ผมใช้มาเท่าปัจจุบันนะครับห้าปีกว่าก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมก็คือวาล์วลักษณะนี้นะครับเป็นวาล์วทานตะวันสวมท่อ พี อี ขนาด ยี่สิบ มิลนะมาตรฐานที่ใช้ก็คือ ยี่สิบ มิลนะครับก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังครับแนะนำสิ่งที่เคยใช้แล้วก็เห็นว่าดีจากประสบการณ์ตรงนำมาเล่าสู่กันฟังเผื่อท่านที่กำลังอยากวางระบบน้ำอยากซื้อวาล์ว ยังหาเลือกไม่ได้ มีหลายแบบซะเหลือเกิน ก็ลองหาแบบนี้มาใช้ดูนะครับ จากประสบการณ์ที่ใช้มาก็หลายปีครับ ใช้ได้นานหลายปี แล้วก็ไม่มีรั่วซึมด้วย ซึ่งผมก็ได้สั่งมาอีกชุดหนึ่งในไซส์ขนาด ยี่สิบ มิลนะครับสำหรับสวมใส่ท่อ พี อี ขนาด ยี่สิบ มิล แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมหาลูกยาง ยี่สิบ มิลด้วยนะครับ มันจะใช้คู่กัน หรือถ้าเรามีลูกยางติดไว้อยู่แล้ว ก็สั่งมาเฉพาะวาล์วก็ได้ ซึ่งหากใครสนใจผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ตรงคำบรรยายใต้คลิปนี้ ก็ลองเข้าไปอ่านรายละเอียด ก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ การเลือกวาล์วทานตะวันสวมท่อ พี อี ที่สามารถอยู่กับสวนเราได้นาน ใช้งานได้ทนทานนานหลายปีจากประสบการณ์ตรง สวัสดีครับ